You don't have to buy me flowers.
เล็กอะเคยมาเลือกดอกไม้ให้โบทีหนึ่งต้องบอกว่ามันไม่ได้ง่ายๆนะคุณผู้ชม โอ้ร้านนี้ทิวลิปเยอะมาก
I don't have to leave me boxes underneath that evergreen. Wrap yourself with bows and ribbons. That's the best gift for me.
คำเดียวเลยเหรอ
หนึ่งใช่โบเป็นคนแบบอ้าปากกว้างมากไม่ได้อะ อ้าว <laughs> กลิ่นพริกกับกลิ่นตัวหนูเหมือนกันเลยอะกลิ่นพริกกับกลิ่นตัวหนูเหมือนกันเลยอะ
พ่อหนุ่มคนแซ่บพ่อหนุ่มคนแซ่บ กินดีกว่า เฮ้ยพี่ป้อนหน่อยค่ะ นี่ก็นุ่งอันนี้นุ่ง
Tell him he belongs to me. Tell him that I'm still deeply in love.
กลับไปแล้วต้องคิดถึงแน่นอนนะเนี่ยกลับไปแล้วต้องคิดถึงแน่นอนนะเนี่ย
ชื่ออะไร พูดมาสิทำไมอยู่ดีแฟนท่านหนึ่งบอกว่าคิดถึงเธอ ฮะ ฮะ
'Cause I want you back.